เมื่อ อี พี ที่แล้วเราได้พูดคุยถึงคำว่า Burnout หรือภาวะเหนื่อยล้าหมดไฟในการทำงานไปกันแล้วนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมน่าจะได้ลองสำรวจตัวเองแล้วนะครับว่าเราเริ่มมีสัญญาณของภาวะ Burnout แล้วหรือยังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาการเหนื่อยล้าทางอารมณ์ มีทัศนคติเชิงลบต่องานที่ทำ หรือประสิทธิภาพในการทำงานลดลงครับ การ work from home ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้คนวัยทำงานอย่างเราพบกับภาวะ Burnout กันมากยิ่งขึ้นนะครับ หลายๆ ออฟฟิศต้องประชุมงานผ่าน video conference หลายๆ คนอาจจะเริ่มรู้สึกว่าการประชุมแบบนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะประหยัดเวลาในการเดินทางออกนอกบ้านนะครับ แต่กลับรู้สึกเหนื่อยกว่าการประชุมแบบเจอหน้าซะอีกครับ มีผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาที่บอกถึงสาเหตุเอาไว้ดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่งครับการประชุมผ่านออนไลน์ทำให้เราอ่านภาษาร่างกายของผู้อื่นได้ยากยิ่งขึ้นครับ เช่น โทนเสียง ท่าทาง หรือว่าสีหน้า สมองของเราต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อพยายามจะอ่านภาษากายเหล่านี้ผ่านวิดีโอนะครับ ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้า และไม่ผ่อนคลายขณะประชุมออนไลน์ สอง ภาพและเสียงในการประชุมออนไลน์จะช้ากว่าการสนทนาแบบเจอหน้าราวๆ หนึ่งจุดสอง วิครับ ทำให้เรารู้สึกว่าจดจ่อได้ยากยิ่งขึ้น รู้สึกว่าความเป็นมิตรในการสนทนาลดลงนะครับ นอกจากนี้ยังมีปัญหากวนใจเช่น ภาพค้าง เสียงหาย หรือว่าสัญญาณมีปัญหา ซึ่งล้วนจะทำให้เรารู้สึกว่าเหนื่อยล้ามากยิ่งขึ้นครับ เมื่อทราบสาเหตุกันแล้วนะครับ วันนี้เรามีเทคนิคง่ายๆในการ work from home ที่ทำให้สุขภาพใจของคนวัยทำงานดีขึ้น แบบที่ทุกท่านสามารถเริ่มทำได้ทันทีมาฝากกันครับ ข้อที่หนึ่ง ลดการประชุมให้น้อยลงครับก่อนจะเริ่มประชุมคุณอาจจะลองถามตัวเองก่อนครับว่าเราจำเป็นต้องประชุมจริงๆไหม หรือว่าจริงๆแล้วเราสามารถจะคุยงานกันผ่านไฟล์งานหรือว่าอีเมลได้นะครับ เพื่อช่วยประหยัดเวลาของคนในทีมครับ แต่หากว่าจำเป็นจะต้องประชุมจริงๆ ลองถามตัวเองต่อครับว่าเราสามารถจะประชุมให้จบภายใน สามสิบ นาทีได้ไหม มีใครบ้างที่จำเป็นในการประชุมครั้งนี้ครับ เพื่อให้เราใช้เวลาให้น้อยที่สุด และใช้คนให้น้อยที่สุดนะครับ ช่วยให้ทีมไม่มีอาการ meeting fatigue หรือความเหน็ดเหนื่อยจากการประชุมครับ ข้อ สอง อนุญาตให้ปิดกล้องขณะประชุมได้ครับ ความเครียดจากการประชุมออนไลน์ส่วนหนึ่งเกิดจากความรู้สึกว่าเราถูกจับจ้องอยู่ หรือต้องแสดงอยู่หน้ากล้องตลอดเวลานะครับ ยิ่งคนเยอะก็ยิ่งเครียดยิ่งเหนื่อย หากมีการประชุมภายในองค์กรที่สามารถจะปิดกล้อง หรือว่าหันกล้องไปทางมุมอื่นได้บ้าง ก็จะช่วยให้ทีมได้พักเบรกจากหน้าจอบ้างครับ อาจจะส่งผลเชิงบวก ให้ทีมรู้สึกผ่อนคลาย และมีความคิดสร้างสรรค์มากยิ่งขึ้นก็ได้นะครับ ข้อ สาม การเช็คอินความรู้สึกประจำวัน การให้ความสำคัญกับสุขภาพใจในช่วงเวลาแบบนี้จำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ก่อนจะเริ่มประชุมคุณอาจจะเริ่มบทสนทนาด้วยคำถามปลายเปิดเช่น คุณรู้สึกอย่างไรบ้างตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา หรือคุณต้องการความช่วยเหลือใดๆไหม คำถามง่ายๆแบบนี้ครับจะช่วยให้ทีมรู้สึกถูกมองเห็น เป็นการเสริมกำลังใจให้กันในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้นะครับ แต่ที่สำคัญครับ ต้องไม่ลืมที่จะให้ความสำคัญกับทุกความรู้สึก และรับฟังโดยไม่ตัดสินด้วยนะครับ ตัวช่วยที่ดีที่สุดของภาวะ Burnout คือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในที่ทำงานนะครับ การเคารพซึ่งกันและกัน และร่วมกันสร้างความหมายในการทำงานให้กับองค์กรครับ ในครั้งหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังถึงภาวะ Burnout ที่เกิดขึ้นในบุคลากรทางการแพทย์ จะแตกต่างจากอาชีพอื่นอย่างไร และจะมีแนวทางฟื้นฟูแก้ไขอย่างไรบ้าง อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ